พอย่ำหนึ่งผู้หนึ่งไปโทรไปถามว่าเอาแบบนี้บ่เอาเลย บุกไหมเอาเลย
อ้าวคันว่าอารมณ์บ่ปกติคือไปว่าแต่นายกอภิสิทธิ์บ่ป่วยจิตหรือเจ้าของป่วยจิตว่าซั่น
คือคนสี่มือหาผู้อื่นนี่เนาะ
ฮะ
อีกสี่นิ้วสี่เขากลับหาเจ้าของเด้ แม่บ่ล่ะ
หาว่าเขาป่วยจิตพะนะวะ
โอ้โธ ผมว่าอาการของเราเนี่ยล่ะเป็นอาการที่น่าสงสัยกว่าหมู่ เพราะมันบ่อยู่กับร่องกับรอยยังจังแนว
บ่
นะครับจังกรณีที่ว่าบ่เป็นเอกภาพเนี่ยมันบ่แม่นบ่เป็นเอกภาพเนี่ยมันคนสั่งมันสั่งให้เฮ็ดคนละอย่างกัน
สร้างบ่เป็นเอกภาพ
สั่งบ่เป็นเอกภาพ ผู้ใดก็อยากได้รางวัลก็ต้องเฮ็ดให้ถูกใจ แม่นบ่ล่ะพอถูกใจปั๊บก็โทรมาให้กำลังใจกันโทรมาบอกอ้าวนะ โอเคเลยเดี๋ยวมารับรางวัล
ครับ
เดี๋ยวจะโอนไปให้ ตัว พวกนี้ก็เฮ็ดใจขาดกันตัวเนาะ นี่พวกพี่น้องเฮาที่ถือคำสั่งต่างๆนานาก็วิ่นซั่นแหล้วเนาะเอาให้ไปจังซี่เอาอันนี้ไปจังซี่ตกลงเอาไหนกันแท้ นะครับหลายต่อหลายคน งงกับท่าที่ที่มันบ่เป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันของเขานี่แหละ
ครับ
หนีกลับบ้านโอ้กูกลับดอกเว้ย ได้มากระตังแล้วเมื่อขึ้นไปเที่ยวสงกรานต์ดีกว่า หลายต่อหลายคนลุงพินิจ กลับขึ้นไปบ้านผมพ่ออยู่งานบุญ ผมถามว่าเป็นไงล่ะไปยังไง โอ้ยไปเอาเงินซื้อนี่ล่ะ ถามว่าสิไปอีกบ่สงกรานต์บ่ จ้างเท่าใดก็บ่ไปแล้วไปหยังบุมองนอนมองอยู่ก็บ่มีมองขี่มองเหี่ยวก็บ่มีซ้ำบ่น้ำต่อมาที่ทำให้คนกรุงเทพเขาสั่งเจ้าของจ้อย
เขาสร้างแล้วเขาสร้างแล้ว
บ่อยู่แล้วกลับบ้าน
เขาสร้างแล้วเดี๋ยวเนี่ยพวกกรุงเทพเนี่ยเขาสร้างแล้ว
เขากลับบ้านแล้วพวกนั้น
แล้วเสร็จแล้วเนี่ย
ลอยล้อเด้
โอ้แน่นอนแต่ว่าเพิ่น
ลอยล้อ
แดงใหญ่เวทีเพิ่นว่าต้องเลื่อยสงกรานต์ไปเด้
ครับ
เล่นน้ำสงกรานต์อยู่นี่แหละราชประสงค์นี่แหละในกรุงเทพนี่แหละเพิ่นว่าอยู่แต่ว่ามือสองมือเนี่ยมันปะทะกันแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เหตุการณ์มันบ่แน่เด้บ่แน่เด้เพราะว่าถ้าเขาบอกว่ารัฐบาลอย่าอ่อนหลายอย่าถอยหลายอย่าถอยหลาย
ครับ อืมอืม
หลายส่วนเราเขาก็บอกว่าเอาจัดการจักอย่างแม่
อืม
เมื่อก่อนเห็นว่าไปขอคำสั่งศาลให้ซุมนี้ออกจากถนน
ครับ
ศาลเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยอย่าบ่ต้องมาขอดอก
เป็นอำนาจกรมน.เฮ็ดได้อยู่แล้ว
กรมนเฮ็ดได้อยู่แล้ว
ครับ
อำนาจเจ้าให้ออกอยู่แล้วบ่มีผิดกฎหมายใดๆเลย
ครับ ครับ
บ่ผิดศาลบ่ผิดคำสั่งใดๆ
นี่เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลเองก็ ต้องใส่อำนาจกว่านี้
อ้าวถูกต้อง
มองสั้นนี่คนไทย63ล้าน สิมาเดือดร้อนเพราะคนแค่ 4-5 หมื่นได้ครับ
โอ้ย
4-5 หมื่นได้ครับ แล้วคน 4-5 หมื่นที่ถือใส่เป็นเครื่องมือเดี๋ยวนี้ก็ถือสั่งโดยคนจิตใจบ่ปกติ
ครับ
จากเมืองนอก
ก็นี่แล้วล่ะเนี่ยคนทั้งหลายน่ะอยู่ในกำมือของแค่นี้ไหมนี่ไหม
มอนเตนิโกนี่แล้วสั่งมา
นี่เห็นปะ
ครับ
นี่เดือดร้อนเพราะคนกลุ่มนี้ได้นี่มันบ่เต็มอยู่
ครับ แล้วบัดนี้เนี่ยคุณกลุ่มเนี่ยแต่ละคนเนี่ย วิดีโอลิงก์มาย่ำใดก็ สะดุ้งสะเดือดไปตามเขาเจ้าสั่งมา
แน่นอน
แม่นบ่ล่ะแล้วหมอนี่นี่เดี๋ยวนี้นี่ ผมได้ข่าวมาจากว่าแมนบ่แมนล่ะ เขาว่าหมอนำไปรักษา4 คน 5 คน
ขอโทษ
จักสิเอาอยู่บ่อยู่ล่ะเดี๋ยวนี้ นะครับเรื่องที่เพิ่นเป็นอยู่เดี๋ยวนี้
เรื่องระบบสมองหรือว่าในร่างกาย
หลายอย่างเขาว่ามันเป็นประกอบกันไปหมด
หลายอย่างเรื่องร่วมๆกัน โอ้
ความเครียดก็ทำให้เกิดความบ้า เกิด ความรู้สึก อยากเฮ็ดหยังให้มันสะใจให้มันพังไปเลย
ร่างกายส่วนอื่นๆตับไตไส้พุงเลยทรุดโทรมไปนำ
โอ้สุดส้มผมว่า แห้งสิตายไว้
โอ้
เพราะว่าหยังครับเพราะว่ามันบ่แม่นเรื่องที่ เป็นการ รักษาโรค
ครับ
มันเป็นการทำลาย สุขภาพเจ้าของ
ตอนท้ายเนี่ยก็อยากฝากรัฐบาลว่าอย่าถอยหลาย
ครับ
อย่าสุภาพบุรุษหลายเถอะเว้ย
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปบอกกันช่วงสุดท้าย
เนาะแม่นบ่ เอาอย่าสุภาพบุรุษหลาย
ครับเอามือนี้เท่านี้ซะก่อน ในช่วงนี้ พักหน่อยหนึ่งแล้วมาพอกันช่วงสุดท้าย
ครับ ครับครับ
นะครับเชิญพี่น้องครับ ครับลุงพินิจครับมาเว้ากันช่วงสุดท้าย
ครับ
ของรายการเว้านัวหัวม่วนเฮา
สำหรับมื้อนี้
สำหรับมื้อนี้คือวางเข้าข้างไว้ว่า เรื่องของการแยกสาย11สาย ไปตามเส้นทางต่างๆของกรุงเทพ ตามที่เสื้อแดงวางแผนไว้ บัดตอน ลาลาต่อมาเพิ่นบอกว่า ย่านคนน้อย ก็เลยให้มาชุมนุมอยู่จุดใหญ่ ย่านถึกสลายโดย ทางรัฐบาล
ครับ
นะครับลุงพินิจคิดว่ามันจังไดครับ
โอ้ ธรรมดา
อืม
สม เพิ่นคิดว่าอยู่ราชประสงค์เขาก็ กดดันแล้วรัฐบาลก็ บ่ ยุบสภาทันที
อืม
เพราะฉะนั้นไปให้มันเต็มกรุงเทพเลย
อืม
11 สายเนี่ยบ่ต้องไปบอกสายนั้นสายนี้หรอกพี่น้องเต็มกรุงเทพพอดี
อืม
เต็มกรุงเทพพอดี
ปิดการจราจรปิดการค้าการขาย
ปิดการจราจร ซึ่งตอนนั้น
ครับ
อันเขาชุมนุมเสื้อเหลืองผมได้เข้าไปเบิ่งนำเขาอยู่ในเนาะบ่แม่นหัวตั้งหัวตีหยังดอกแต่ว่าได้เสนอแนะไปกับแกนนำคนสำคัญอยู่ในว่าเฮ้ามันโดนแล้วไปยังเฮ็ดหยังบ่แล้วไปยังบ่ปิดจัก4จุดผมวางสิว่าผมแนะนำเพิ่นเนี่ยอนุสาวรีย์
อืม
มาบุญคล้อง
อืม
สาทรจังเสีย
อืม
ปิดปุ๊บเนี่ยมันโอ้ยติดหมดประเทศเลยแล้วบ่แม่นติดตั้งแต่กรุงเทพ
อืม
เพิ่นก็คิดว่า คันมัน คิดแบบเฮาคิดเนี่ย เพิ่นไป11หม่องเนี่ยเพิ่นก็สิเบิ่งอยู่ได้ว่าเอ๊ะพอปิดได้บ่คันปิดแบบนี้มันก็โอ้ยอัมพาตเลยเด้
อืม
บัดที่นี่ไปแล้วรัฐบาลก็คือสิรู้ท่านอยู่ถ้าเฮาบอกว่าระวังเด้อเฮาเคยสัมภาษณ์ในรายการอยู่
อืม
รัฐบาลระวังเด้อคันเขาปิดจุดสำคัญใหญ่ๆ 4-5 จุดเนี่ยมันเป็นอัมพาตเลยเด้
อืม
รัฐบาลต้องรีบจัดการอย่างจักอย่างนึงอย่าให้มันได้ปิดแบบนั้น
อืม ครับ
คันว่าเขาปิดแล้วจังค่อยเอารถยกมายกโอ้ยรถยกกับเขามาบ่ได้
ครับ
มันเต็มไปหมดเด้
ครับ
แต่ว่าการสิปิดได้ต้องมีกำลัง
อืม
หลายบ่แม่นว่ากำลังหน่อยๆแล้วไปปิด
ครับ
แต่ว่าแดงนี่แดงเนี่ยแดงเขามั่นใจว่ากำลังเขาหลาย
อืม
เขาอาจจะเฮ็ดสูตรนี่ก็ได้คันซั่นสิไปสีลมให้หยังสิไปสาทรให้หยังสิไปอัน
อืม อืม
แถวนี้ให้หยังนี่ติดปิดราชประสงค์กับมาบุญคล้องไปแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ผมก็คิดว่าเมื่อวานได้ข่าวกันว่าพ่อแดงเริ่มเคลื่อนว่ารัฐบาลก็ต้านแล้วเว้ย
ครับ อืม
เห็นบ่ล่ะ มันก็ต้องต้านไว้เป็นจุดเป็นจุดห้ามไปเฮ็ดเด้
อืม
ได้ข่าวว่าอ้าวพ่อต้านปุ๊บ เสื้อแดงก็บอกว่าขสั้นถอยก่อน
อืม
มาร่วมกันอยู่ราชประสงค์หรือบ่ราชดำเนินอีกสักก่อนฟังคำสั่งไปก่อน
ครับ
จังค่อยว่ากันใหม่
คือย่านว่าเฮ็ดไปแล้วที่เขาทางรัฐบาลเพราะรัฐบาลเพิ่นเตรียมต้อนรับแล้ว
ถูกต้อง เอาต้อนรับแล้ว
เตรียมต้อนรับแล้วพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพกับบ่ยอมให้คือราชประสงค์เลยเด้
เพราะรัฐบาล ถูกต้อง
เพิ่นบอกว่าไปทุบหมอเขาเพิ่นได้จังไดล่ะ ในเมื่อว่าเขาบ่ได้ผิดอีหยังอ่ะ
ถูกต้อง
เขาก็ทำมาหากินตามปกติบ่ได้ผิดใจกับเสื้อแดงเลย
เห็นบ่ ถูกต้อง
เป็นหยังที่ต้องมาข่มเหงกัน ทำลายกันแบบนี้
แถวสาทรน่ะไปแย้มบ่ได้เด้
เขาเริ่มตื่นตัวขึ้นมา
ปีกายเห็นบ่
ครับ
แสดงไปอ่ะโอ้ยขวดน้ำเนี่ยถุงพลาสติกควังลงมาเลยเว้ย
ครับ
จากเทิงบ้านเทิงสะพานลอย
ครับ
อย่ามาอยู่นี่มองจากชุมนุมใส่ไปว่าซั่นว่า
อืม
ทุ่งกุลาห้องไห้พุ่นไปเลยว่าซั่น <laughs> โอ้ย
โอ้ย
บัดนี้เพิ่นการกระจายกำลังแบบเนี้ยหมายความว่าไปเบิ่งว่า ไปแล้วเพิ่นว่าสิเดินซื่อๆ
อืม
แต่ว่าความหมายเนี่ยบ่แม่น
อืม
ต้องไปปิด
อืม
นี่ความเห็นผมเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเพิ่นปิดราชประสงค์เลยเด้
ครับ
มันล่ามมาฮอดปทุมวันแล้วเด้ได้ 2จุดแล้วเห็นบ่
ครับ ครับ
เพิ่นก็จักน้อยก็ อนุสาวรีย์ชัยตัวอีกน้อยก็ไปอันตรงสาทรตัวสีลมตัว
อืม ครับ ครับ
ว้ายเฮ็ดแบบนี้ รัฐบาลก็รู้ทันเบิ่งแล้ว
อืมอืม
สลายหลายหม่องแล้ว
ครับ
เผลอๆการปะทะก็จำเป็นแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดปะทะมันสิเสียหายหรือหมอว่าปล่อยไว้จังซี่มันสิเสียหายหลายกว่าปะทะ
คือบอกว่าไงคือขันปะทะนี่มันต้องเริ่มต้นจากไฟเสือแดง
ถูกต้อง
เริ่มจากไฟที่ต้องการก่อความรุนแรง นะครับบ่ควรเริ่มจากไฟรัฐบาล
ครับ
แต่เพราะรัฐบาลเองก็ เป็นหลักในการใส่กฎหมายอยู่ แต่ว่าขันปล่อยให้ยืดเยื้อ โดยบ่เฮ็ดหยังเลย นะครับปัญหาก็จะเกิดคำถามว่าเป็นหยังรัฐบาลคืออ่อนแอแท้
ถูก
เป็นหยังบ่ใส่อำนาจ ที่ประชาชนนี่ฝากไว้สำหรับบริหารประเทศ นะครับเพราะว่าที่ไปมองแค่คนแค่บ่กี่หมื่นคนที่ไปชุมนุม กับคน63ล้านทั่วประเทศ
ครับ
ที่เขาได้รับผลกระทบต่างๆนานาเนี่ย สิไปขึ้นน้ำไผ่
อืม
ถ้าขึ้นน้ำคน63ล้านก็ต้องใส่กฎหมายให้มันคงเด็ดขาด
อืม
นะครับแล้วกฎหมายก็ประกาศแล้ว เพราะเราบอกว่ามันคงกับประกาศแล้วแต่ว่าเหตุให้เป็นผลในทางปฏิบัติ นะครับบ้องสั้นพวกเสื้อแดงมันก็สิเยาะเย้ยถากถางว่ามีปัญญาบ่ ที่บอกว่าออกจับแกนนำหาคน
ครับ
มาจับแม่
เดี๋ยวนี้เขาท้าทายอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ตุ๊ตู่สู้แล้วด้วยก็ขึ้นเวที
ท้าทาย ท้าทาย
ท้าทาย
ท้าทายกฎหมายทุกฉบับ
ครับ
ไปอ้างร่วมว่าเป็นกฎหมายทรราชกฎหมายทหารเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยคำว่ากฎหมายนี่กฎหมายหยังก็แล้วแต่มันเป็น มีสภาพบังคับใช้ได้เลยเด้
ครับ อีหลีแล้วนี่เนาะขันเฮาจำได้เนาะตอนที่ เขามีการปฏิวัติ19กันยา
49
49เสี่ยแมวก็ โทรศัพท์มาออกรายการให้ใส่พระราชบัญญัติ ฉุกเฉิน
ครับ
พรกมันพระราชบัญญัติพระราชกำหนดฉุกเฉิน
หนักกว่าอัน
หนักกว่า
พรบความมั่นคง
พรบความมั่นคงอีก
ถูก
นะครับสั่งปลดผู้นั้นสั่งปลดผู้นี้
ครับ
สั่งตั้งผู้นั้นตั้งผู้นี้ แต่ว่าปรากฏว่าเขายึดก่อนแล้ว นะครับอันนี้คือเขาจะเห็นว่ามันบ่แม่นเรื่องที่เป็นกฎหมายที่มาจากสมัยนี้
ถูกต้อง
มันมาก่อนหน้านี้แล้ว
สมัครก็ยังใส่เนาะ
สมัครก็ใส่
<laughs> สมัครก็ใส่
สมชายก็ใส่
สมชายก็ใส่
ครับ บ่แม่นว่ามาใส่สมัยอภิสิทธิ์
แล้วมาเครียดว่าที่สมัครกับสมชายใส่ทหารเป็นยังบ่ไปรับใส่เพิ่นว่าเอ้ามันอยู่ที่ตัวผู้นำเจ้า
ครับ อืม
ทหารสิเขารับใส่เจ้าหรือบ่
อืม
เจ้า เฮ็ดผิดหรือเฮ็ดถูก
ครับ
บ่แม่นว่าทหารก็เอ้าซีซัวไปเฮ็ดเด้
ครับ
บ่แม่นมาโทษทหารเด้
ครับ
เจ้าสั่งโดยชอบบ่ผู้สั่งชอบบ่
ครับ
แม่นบ่ล่ะเพราะอภิสิทธิ์เป็นยังไปเฮ็ดนำผัดว่าอยู่
อืม
เอ้าอภิสิทธิ์ไปอยู่ในลาบ11